สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปออมหุ้นเดือนที่ เจ็ด นะครับ อี พี ที่ เจ็ด ลงทุนในหุ้นเดือนละ สองพัน บาท เพื่อสร้าง Passive Income จากหุ้น เดี๋ยวมาดูกันว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ในระหว่างที่ตลาดเนี่ยมีความผันผวนแล้วก็ลงหนักมากๆ หุ้นผมเนี่ยจะยังบวกอยู่หรือเปล่า จะมีตัวไหนที่บวกขึ้นมาหรือว่า ลงหนักกว่าเดิมนะครับ วันที่ซื้อในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นการปิดงบไตรมาสสองไปพอดี แล้วก็บริษัทต่างๆ ก็อาจจะทยอยประกาศงบในช่วงของกลางเดือนสิงหา อาจจะเริ่มต้นจากกลุ่มธนาคารก่อน ก็หลังจากที่ประกาศงบเสร็จแล้ว บางบริษัทอาจจะประกาศจ่ายปันผลว่าขึ้น เอ็กซ์ ดี วันไหน อันนี้ทุกคนก็ต้องคอยติดตามดูหุ้นที่ตัวเองถืออยู่นะครับ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มาดูดัชนี Set Index ย้อนหลัง หก เดือนของบ้านเรากันบ้าง ก็ปรับตัวลดลงตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาเลย อาจจะมีเด้งขึ้นไปบ้าง ก็เด้งเพื่อลงต่อนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก แต่ถ้าเป็นในไทยเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเมือง การจัดตั้งรัฐบาลที่ความไม่แน่นอนว่าจะตัดจัดตั้งได้สำเร็จไหม หรือว่าระยะเวลาในการจัดตั้งเนี่ยอาจจะถูกเลื่อนออกไปก่อน ก็เลยทำให้นักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเทขายหุ้นออกไปก่อนนะครับ แน่นอนที่เรารู้กันอยู่แล้วคือตลาดหุ้นเนี่ยไม่ชอบความไม่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะจัดตั้งได้เร็วแล้วก็จัดตั้งได้สำเร็จนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของดัชนีเซ็ตในวันที่เข้าไปซื้อหุ้นออมหุ้นกันบ้าง รอบที่แล้วเนี่ยดัชนีเซ็ตที่ผมเข้าไปซื้อก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จุด แต่รอบนี้นะครับวันที่ สามสิบ เดือนหก ที่ผมเข้าไปซื้อหุ้นออมหุ้นในรอบนี้ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสาม จุด ก็ปรับตัวลดลงมา แต่ในระหว่างเดือนทุกคนเซ็ตเคยร่วงลงไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ จุด แต่มีการเด้งกลับคืนมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสาม จุดในวันที่ผมซื้อ ก็เรียกได้ว่าคนอื่นคงไม่ทำกันนะเนาะ ซื้อในวันที่หุ้นแบบบวกขึ้นมาตั้ง ยี่สิบสาม จุดอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรเราเอ่อไหนๆคือเงินเดือนมันออกวันนี้แล้วอ่ะ ก็เลยโอเคซื้อวันนี้ไปเลยจะได้จบๆ จะได้แบบโอเคมาทำคลิปให้ทุกคนดู เพราะว่าราคาหุ้นที่ผมเข้าไปซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ สองสามวันที่แล้วเท่าไหร่ ก็เลยโอเคซื้อๆไปเลย ไม่อาจจะไม่ได้ซื้อในช่วงที่แบบหุ้นร่วงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย หุ้นที่ผมซื้อในรอบนี้นะครับ ก็จะมี แอล เอช นะครับ ทั้งหมด สี่ หุ้น แล้วก็กับอีก ห้าสิบ หุ้น ในราคา แปดบาทสี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็มี เค เค พี ซื้อไปทั้งหมด สิบสอง หุ้น ในราคา หกสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็มีราชซื้อในทั้งหมด สิบ หุ้น ในราคา สามสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ และส่วนสุดท้ายก็จะมี ที ยู ในราคา สิบสาม บาท ทั้งหมด สามสิบห้า หุ้น ก็สรุปนะครับ ก็คือซื้อหุ้น เค เค พี เนี่ย ทั้งหมด สิบสอง หุ้น รวมเป็นมูลค่าที่ซื้อ เจ็ด ร้อยยี่สิบสี่ บาทกับอีก ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ส่วนหุ้น แอล เอช นะครับ ก็จะซื้อทั้งหมด ห้าสิบสี่ หุ้น รวมที่ซื้อก็จะทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทกับอีก สิบ สตางค์ ส่วนหุ้นราชก็ซื้อทั้งหมด สิบ หุ้น ซื้อไปในมูลค่า สามร้อยหกสิบสาม บาท แล้วก็สุดท้ายเป็น ที ยู ซื้อในราคา สิบสาม บาท ทั้งหมด สามสิบห้า หุ้น ก็ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทกับอีก เจ็ดสิบหก สตางค์ มูลค่าที่ซื้อสุทธิในยอดเดือนนี้นะครับ ก็คือ สองพัน กับอีก สิบเจ็ด สตางค์นะครับ รอบนี้ผมเติมเข้าไป สองพัน บาทเนาะ ก็ถือได้ว่าใช้เงินเก่งเหมือนกัน เติมเข้าไป สองพัน บาท แล้วก็ซื้อหมดทั้ง สองพัน บาทเลย มาถึงในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นอัปเดตพอร์ตหุ้นล่าสุดนะครับ ก็ปัจจุบันพอร์ตหุ้นล่าสุดก็จะมี Advance เก้า หุ้น ปรับตัวบวกอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มี เค เค พี ยี่สิบห้า หุ้น ก็ลบไป สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี แอล เอช นะครับ ทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ หุ้น ก็ลบอยู่ ห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนปตท.หรือว่า พี ที ที ในรอบนี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมานะครับ หลังจากที่ตั้งแต่เดือนแรกเนี่ยไล่มาจนถึงเดือนหก ตั้งแต่ผมซื้อปตท.มาเนี่ยในพอร์ตไม่เคยปรับตัวบวกเลย แต่ว่ารอบนี้หุ้นเนี่ยปรับตัวเด้งขึ้นมาก็เลยทำให้พอร์ตผมเนี่ยปตท.เนี่ยกลับมาบวกนะครับ ก็ตอนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ หุ้นบวกอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราช ก็มี ห้าสิบสาม หุ้น ลบอยู่ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Tisco สิบห้า หุ้น Tisco เนี่ยจริงๆอยากให้ร่วงมากเลย แต่ว่าเขาไม่ร่วง ก็เลยไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะครับ ตั้งแต่ออม Tisco มาก็ซื้อครั้งแรกหลังจากนั้นก็ไม่ได้ซื้ออีกเลย เพราะว่าหุ้นเขาเนี่ยไม่ปรับตัวลงเลย ก็อยู่ที่บวกอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน ที ยู มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า หุ้น ลบ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน ที วี โอ นะครับ ก็มีทั้งหมด ห้าสิบสาม หุ้นเท่าเดิมนะครับ ลบอยู่ที่ แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมนะครับ Market Value ก็เอ่ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า กับอีก ห้าสิบห้า สตางค์ ก็ติดลบไปทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าศูนย์ สตางค์ ก็ลบไปทั้งหมด สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ลบเยอะอะไรมาก ก็ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าลบอยู่ในเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าคลิปออมหุ้นของผมตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี เจ็ด เนี่ย เป็นเพียง case study ตัวอย่างว่าถ้าเข้ามาลงทุนในหุ้น ทุกๆเดือนออมทุกๆเดือนเนี่ยผลตอบรับมันจะเป็นยังไง ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้ชวนชี้แนะ ซื้อขายหุ้นตัวไหนๆนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยกล่าวในทุกๆคลิปนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนเนี่ยควรที่จะศึกษาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจในการลงทุนต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนทองคำอะไรเงี้ยทุกคนควรที่จะศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะเข้าไปลงทุน ตัวเราเองในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเราอาจจะ control กำหนดเศรษฐกิจการเมืองภัยพิบัติต่างๆไม่ได้ที่มันจะเกิดขึ้น แต่ว่าถ้าเราศึกษาหาความรู้รู้ถึงความเสี่ยงของหุ้นตัวนั้นๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลี่ยงการลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆได้ มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ สุดท้ายจริงๆ ก็ สำหรับใครที่มีข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือว่าสิ่งที่ผมพูดไปอาจจะไม่ครบ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่าง เพื่อให้ผมแล้วก็คนอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยได้อ่านด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีความเห็นอยากจะชี้แนะแนะนำเกี่ยวกับพอร์ตหุ้นของผมในรอบเดือนนี้ ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าจะพิมพ์ให้กำลังใจพูดคุยอะไรกันก็ได้นะครับ ผมชอบตอบคอมเมนต์มากๆ ก็แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ